ผมเนี่ยยอมขายเก้าอี้1ล้านตัวในราคา1ดอลลาร์ดีกว่าขายเก้าอี้1ตัวในราคา1ล้านดอลลาร์
สวัสดีค่ะ พบกับ Ice และ The Collective The Chair Story ใน EP นี้นะคะ ไอซ์จะพาทุกคนไปรู้จักกับเก้าอี้ LouisGhost Chair ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้เรื่องราวของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับนักออกแบบเก้าอี้ตัวนี้กันเลยค่ะ คนที่ออกแบบเก้าอี้ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Philippe Starck ค่ะ เขานะคะเป็นดีไซเนอร์ระดับตำนานเลยค่ะ ซึ่งเขานะคะได้ฝากผลงานไว้ในวงการออกแบบหลากหลายวงการมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงการออกแบบภายในวงการเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงออกแบบเรือยอชต์ส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งชื่อเสียงของเขานะคะโด่งดังมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ปลายยุค 70 ด้วยสไตล์ดีไซน์ของเขาที่มีความขี้เล่น สะดุดตาและมีความแปลกใหม่ค่ะ และตัวอย่างการออกแบบที่หลายๆ คนคุ้นตานะคะ นี่เลยค่ะ ที่คั้นน้ำส้ม หรือว่าจุยซี่ซาเรฟนั่นเอง มองดูหน้าตาแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเอเลี่ยนหรือว่ามาจากนอกโลกเลยค่ะ และก็ยังมีผลงานอีกหลายชิ้นนะคะ ที่เราเนี่ยได้เห็นกันเยอะแยะเลยค่ะ นี่ ซึ่งดีไซน์เหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นลายเซ็นของเขาเลยค่ะ นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ และก็การคิดนอกกรอบของเขาค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันมีความลงตัวบางอย่าง นั่นก็คือดีไซน์กับประโยชน์ใช้สอยเข้าด้วยกันแบบเนียนๆเลยค่ะ และเขานะคะก็เชื่อค่ะว่าดีไซน์ที่ดีไม่ได้ถูกจำกัดไว้สำหรับคนรวยเท่านั้น คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เขาเนี่ยได้เคยพูดว่า
ผมเนี่ยยอมขายเก้าอี้1ล้านตัวในราคา1ดอลลาร์ดีกว่าขายเก้าอี้1ตัวในราคา1ล้านดอลลาร์
เพราะแบบนี้เองค่ะ เขานะคะจึงชอบออกแบบของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ที่สามารถผลิตจำนวนมากได้ รวมไปถึงเก้าอี้ LouisGhost Chair ที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนนี้ จุดเริ่มต้นของ LouisGhost Chair นะคะ แน่นอนค่ะ มีคำว่าหลุย โดย Philippe Starck นะคะ ได้นึกถึงเก้าอี้คลาสสิกแบบฝรั่งเศสค่ะ ในสมัยพระเจ้าหลุยที่ 16 เก้าอี้ตัวนี้นะคะ มีพนักพิงทรงเหรียญและมีการหุ้มผ้า แกะสลักลวดลายที่มีความหรูหราค่ะ หาดูได้ยากมากๆ ถ้าใครอยากจะเห็นเนี่ย ต้องไปดูได้ที่พระราชวังแวร์ซายค่ะ หรือว่าคฤหาสน์ขุนนางฝรั่งเศสในยุคนั้น แต่เก้าอี้ที่สตาร์คออกแบบแน่นอนค่ะว่าต้องไม่ธรรมดา ซึ่ง Philippe Starck นะคะ เขาได้หยิบโครงสร้างเดิมค่ะ มาลอกคราบใหม่ ให้กลายเป็นดีไซน์ใหม่ที่ตัดความหรูหราของเก้าอี้เดิมออก เหลือไว้แค่รูปร่างบริสุทธิ์ แล้วทำให้มันเนี่ยโปร่งใสทั้งหมด โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ในช่วงปี 2000 เนี่ยได้มีวัสดุใหม่เกิดขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือโพลีคาร์บอเนตใส ซึ่งวัสดุนี้นะคะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะทำให้ไอเดียของสตาร์กนะคะเป็นจริงได้ ได้เก้าอี้ใสที่เหมือนกับภาพในฝัน หรือว่ามีเงาอยู่บนจินตนาการ เหมือนดูไม่มีจริง แต่ก็มีจริง อาจจะดูงงๆนะคะ มันเหมือนกับคำที่ Philippe Starck เนี่ยเขาได้พูดไว้ว่า มันเป็นทั้งสิ่งที่มองเห็นได้ และก็มองไม่เห็น เป็นของจริง และไม่มีตัวตน มันคือผี หรือว่าเงาของเก้าอี้หลุยดั้งเดิม เขานะคะเลยตั้งชื่อว่า LouisGhost Chair เก้าอี้ตัวนี้นะคะไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องดีไซน์เท่านั้นค่ะ แต่มันยังท้าทายวงการพลาสติกอีกด้วย เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ แตกต่างจากเก้าอี้พลาสติกทั่วไปค่ะ ที่มักจะถูกฉีดขึ้นทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็ค่อยๆเอามาประกอบกันค่ะ โดยเก้าอี้ LouisGhost Chair นะคะ เป็นเก้าอี้ที่ฉีดครั้งเดียวในแม่พิมพ์ฟูบเข้าไป แล้วก็เปิดออกมาเป็นเก้าอี้ LouisGhost Chair ที่ไม่มีรอยต่อนั่นเองค่ะ และนวัตกรรมนี้แหละค่ะทำให้มันเนี่ยมีความล้ำมากๆ ถึงแม้ว่าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะดูบอบบางมากๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีความแข็งแรงมากเลยค่ะ ทนทั้งแดดทั้งลมจะเอาไว้ในบ้านหรือว่ากลางแจ้ง เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็ไม่สะทกสะท้านค่ะ แถมเก้าอี้ตัวนี้นะคะ สามารถวางซ้อนได้สูงสุด 6 ตัวค่ะ ประหยัดพื้นที่สุดๆ เรียกได้ว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยคือตัวอย่างของเฟอร์นิเจอร์ยุคใหม่ค่ะ ที่รวมเอาดีไซน์ล้ำ นวัตกรรมการผลิต และก็ราคาที่ย่อมเยารวมไว้ในเก้าอี้ตัวเดียว และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของเก้าอี้ LouisGhost Chair ค่ะ ใครที่มีเก้าอี้ในความทรงจำแล้วอยากบอกต่อ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ชอบเก้าอี้ดีไซน์เจ๋งๆ แล้วพบกันใหม่กับ The Chair Story EP หน้า สวัสดีค่ะ